ก็ต้องขอกราบสวัสดี ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูของช่องพี่ฮาชิมะเกมเมอร์กันอีกเช่นเคย วันนี้พี่ฮาชิมะเกมเมอร์จะมาใส่ชุดอูซุยเทนงินของดาบพิฆาตอสูรเองนะที่ collab กับ Free Fire นะคนดูที่นำกลับมาแล้วนะคนดูก็จะลองใส่ชุดนี้แล้วก็สุ่มทีมเล่น rank เล่น rank Grand นะคนดูแต้ม123 ดาวนะคนดูใน123ดาวนะก็ถ้าทุกคนสงสัยว่าชุดอูซุยจากไหนก็นี่เลยนะคนดู นี่นะนี่คือชุดมาจากนี่นะทุกคนดูนะคือโกรอยอนนะคนดู แล้วพี่ชิมามีอยู่เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูนะทุกคนนะ นี่นะทุกคนของในกล่องก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะของในตู้นะ นี่นะ10 ทีนะคนดูนะเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะคนดู นี่เลยก็จะได้ของประมาณนี้นะคนดู แล้วตอนนี้มีอยู่ เท่าไหร่ไม่รู้ อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเลยนะคนดูนะเดือนหนึ่งเลยนะ ก็ใครที่ยังไม่มีชุดก็หรือยังไม่มีของในนี้ก็มาสุ่มก็ได้นะทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวพี่ชิมาจะแต่งชุดอุซุยเทนงินสุ่มทีมเล่นแรง44นะคนดูมาดูกันว่าอูซุยของเราจะตึงหรือเปล่านะคนดู ก็โอเคนะครับคนดูตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนี่ก็เกมแรกมาก็ซื้อ2พกเลยแล้วกันนะคนดู นี่ก็ประมาณผมเล่นแต่เช้าแล้วนะคนดูนะคือตอนเช้ามาก็อัดคลิปเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวพี่ชิมาไปทำงานนะคนดู ก็เลยอัดคลิปแต่เช้าเลยนะคนดูนะคืออัดคลิปคือ6 โมงนะคนดูตื่นมาก็อัดคลิปเลยนะทุกคน โอ้โหมากันเต็มเลยทุกคน อุ้ยเพื่อนผมโดนแล้วคนดูไปหนึ่งโดนแล้ว มาแน่ทุกคน เรียบร้อยเพื่อนผมโดนแล้ว เก็บเอ้า ทำไมมันต้องนะผมร่วงอ่ะ เอ้า โอ้โห ไอ้หยา ไม่เป็นไรเปิดมาตาแรกก็พลาดก็ได้นิดหน่อยนะคนดู คือตอนนี้คือแบบว่ายอดวิวคือน้อยมากเลยนะคนดูใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่อาชิมาด้วยนะคนดูนะ เป็นกำลังใจพี่อาชิมาด้วยนะคนดูก็ยอดวิวคือน้อยมากนะคนดู โอเคมาตรงนี้หนึ่งตน มา ดาว ดาวนะคนดูนะเราก็ได้มา1คิวแล้วนะคนดู เอ้าเพื่อนผมร่วงเหรอนะ มีตัว ใช่ไหม นี่อยู่ใกล้ๆอยู่ข้างใน โอเค ร่วงไป โอเคร่วงไปเรียบร้อย เรียบร้อยนะคนดูเก็บ3นะคนดูนะ ไปคนดูตอนนี้พี่ชิมาก็จะพยายามเล่นให้ได้เยอะๆนะคนดู พยายามให้ได้คิวเยอะๆนะทุกคน ตอนนี้ก็คือของดาบพิฆาตอสูรก็เริ่มกลับมาแล้วนะทุกคนนะคือวันนี้ก็แต่เช้าแล้วนะคนดูก็มีของ เซนิสึเข้ามาแล้วนะทุกคนใครที่ยังไม่มีพวกดาบพิฆาตอสูรรอบแรกก็มาสุ่มได้นะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่ารอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ก็ใครที่ยังไม่มีพวกชุดอะไรอย่างนี้ก็ไปเอามาได้นะคนดูเพราะว่าของแรงนะทุกคน แต่ตอนนี้ด้านหน้ามี อุ้ย อุ้ย แล้วเพื่อนผมดาวด้านหลังไง เอาไงอะ ไปชุบกันแล้ว ชุบเพื่อนก่อนทุกคน มันมาแน่ๆผมรู้อยู่มันมาแน่ๆ เพื่อนมาด้านข้างเพื่อนนั้นอะใช่ไหม เล่นยากแล้วทุกคน โอเคดาวไป มันจุบกันได้นะเนี่ยว่าไป ไอ้หยาทุกคน2ตัวเลยของผม อุ๊ แรงอ่ะโอ้โห เหมือนว่าตอนนี้น่าจะต้องโซโล่เดี่ยวนะเนี่ยเพราะว่าเพื่อนน่าจะแบบว่านี่หน่อยทุกคน ก็ซื้อเห็ดแล้วกันจะได้เพิ่มความถึงนะทุกคน เยอะตึกนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะพลิกได้ไหมทุกคนไม่รู้ว่าจะพลิกได้ไหมนะ ตอนนี้เราก็ได้มา3คิวแล้วทุกคนอุ้ย มาเล่นเป็นไกลทุกคนระวังหน่อยเราเล่นเป็นทอมสันนะ ไม่มีเลย มีอยู่ ตามไป อุ้ย เอ้า คูณ AW อุ้ย AW โอเคทุกคน เพื่อนเราก็ไอ้นี่ละ ไม่บอกมาจุบกันอ่ะ มาจุบกันโอ้เพื่อน เออ ได้อยู่ เนี่ยก็มีคนเล่นได้อยู่นะทุกคน อุ้ย นี่หลายตัวนะเนี่ย อ่ะเรียบร้อย อือหือ เขาเล่นกันเป็นทีมเลยอะ แล้วสามศพด้วยไง เราเจอสามศพด้วยทุกคน แบบนี้ยอมไม่ได้แล้วทุกคน นี่เล่นซองโลแล้วกัน รอเขาดักดีกว่า เราดักเขาดีกว่าทุกคน มันมีตัวเล่น AW อยู่อะ เพราะว่าตาที่แล้วโดนอยู่ ตอนนี้ได้มา3คิว อุ้ยคีมันอยู่ข้างล่างแล้วทุกคน ง้างลงไปเลย ไม่โดนว่ะ แต่เพื่อนเจ็บอะ เพื่อนโดนลุมกี่ตัววะน่ะ เรียบร้อย อยู่ในบ้านแน่นอนเลย อยู่ในบ้านผมมาตัวหนึ่ง <coughs> ว่าตัวที่แบกก็หายไปหนึ่งคน
สไน
เออ อุ้ย What the fuck? ก็เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ แต่งตัวชุดฟรีอย่างอุซุยเทนเยนลง rank 4v4 นะครับทุกคนก็ แพ้นะทุกคนแต่ว่าพี่อาชิบะก็ยิงได้นะทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับฮาชิมะเกมเมอร์ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคน